ซิบบอกเราสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ รถรุ่นเก่าเก่าๆน่าเก็บน่าใช้นะคะ รถ Toyota Mighty X ค่ะ สีเขียวดูดีสะดุดตาราคาประหยัดค่ะ 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ ใช้ดีทนทานค่ะ เครื่องยนต์ 2L ดีเซล 2,500 ซีซีนะคะ เครื่องเกียร์ยังดีขับขี่วิ่งได้ใช้งานได้ บรรทุกได้ค้าขายได้ แอร์เย็นเล่มชุดโอนมีครบ ภาษีปี 69 รถเกียร์ธรรมดา กระจกขึ้นลงมือหมุน เบาะหนังค่ะ พวงมาลัย power นะคะ 69,000 บาท สนใจคันนี้ดูรถแถวหนองจอกมีนบุรี โทรคุยติดต่อโทรนัดล่วงหน้าก่อนออกเดินทางนะคะ เพื่อประโยชน์และความสะดวกของตัวท่าน รถเปลี่ยนสีมาแล้วนะคะ ภาษี 68 ค่ะ เดือนสิงหานะคะ สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองขับก่อนตัดสินใจด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์และความสบายใจของท่าน แอดไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมกับข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น สวัสดีค่ะ